ได้สบประมาทพลั้งพลาดต่อคุณพระพุทธ ต่อคุณพระธรรม ต่อคุณพระสงฆ์ด้วยเถิด สาธุอ่ะโปรยดอกไม้ได้เลยนะครับ
คุณประภาวดีคลินิกนะครับคุณอ่อนสาหลักเพชร ได้ร่วมทั้ง จัดต้นพระป่า
เดี๋ยวเอาไปเข้าไปด้านในแล้วจะถวาย
แต่ไม่ว่าจะเป็นงานใดก็ตาม สถานที่แห่งนี้ได้เป็นศูนย์รวมในการจัดพิธี คุณหลวงพ่อที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบวัดจักรวรรดิราชาวาสกรุงเทพมหานคร ไปบางจุดและการรองรับในช่วงขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่ง หลายท่านที่เดินทางมาถึงช่วงก็ขออนุโมทนา ส่วนวันนี้บุญกุศลจะเกิดขึ้นจนถึงเสร็จสิ้นพิธีตามที่บารมีองค์หลวงพ่อโตได้เคยเสกกายให้ศักดิ์สิทธิ์ บารมีในองค์หลวงพ่อโตเป็นลำดับต่อไปนะครับ
เวรมณีสิกขาปะทังสมา กาสา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยา กาเมสุมิจฉาจาราเวร มุสาวาทา เวรมณี
โยมสาธุชนเราท่านทั้งหลาย ได้รับทราบบัดนี้ ใน วัดป่าวังน้ำเย็นจังหวัดมหาสารคามพร้อมด้วยพระเดชพระคุณหลวงพ่อสมบูรณ์รัตนญาโน วัดโพรัตนาราม จะเมตตา อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ ท่านดารัตติรัตน์ไพบูลย์อดีตทีก่อนสักครู่หนึ่งนะครับเชิญท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลกันทรารมย์ด้วยนะครับท่านผู้อำนวยการได้ร่วมปิดทอง เดี๋ยวท่านที่อยู่ด้านนอกนะครับรอก่อนสักครู่หนึ่งนะครับลำดับต่อไปจะได้ขออนุญาต เรียนเชิญท่านประธานในพิธีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษพร้อมกับท่านนายก
คนจะมองจะไม่ทันกับเขา ไม่กล้าเข้าไปคนเยอะ
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม
ปังสุกูละจีวรานิ สะปะริวารานิ ภิกขุ
ครับและขออนุญาตเรียนเชิญคุณอย่างสูงยิ่งนะครับในพระเดชพระคุณ พระธรรมวัชรวิสุทธิ์นะครับที่เมตตา ต่อวัดมหาพุทธารามเมตตาต่ออนุเคราะห์นะครับมากมายหลายคน ตลอดนะครับ